สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับ Weeknight Show นะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาใหม่นะครับสี่ทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้นะฮะคุณผู้ชมจะได้พบกับการคุยเปิดกรรมกับคุณเจน ญาณทิพย์นะฮะเรื่องราวนี้บอกเลยว่าอย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียวฮะเรื่องอะไรครับคุณลิซ่าวันนี้
โอ้วันนี้นะคะเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในครอบครัวใครเลยนะคะเป็นเรื่องราวของครูเอี้ยงค่ะอายุ สี่สิบแปด ปีนะคะสามีของเธอเนี่ยมีอาการที่ติดเหล้าอย่างรุนแรงแล้วก็ชอบหึงหวงโดยไร้สาเหตุนะคะวันหนึ่งก็เกิดเอาน้ำมันเนี่ยค่ะมาราดตัวเธอแล้วก็จุดไฟเผาต่อหน้าลูกชายเลยนะคะเหตุการณ์นี้ผ่านมาสองปีแล้วครูเอี้ยงยังคงต้องรักษาตัวอยู่นะคะอาการเนี่ยยังไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งครูเอี้ยงแล้วก็ลูกชายด้วยนะคะขอต้อนรับนางดวงจิตต์ สีลาจันทร์และนายพีรภูมิศรีลาจันทร์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เชิญครับ เชิญครับ เชิญครับพี่เอี้ยงเชิญจ้า เชิญจ้า
ค่ะ
เชิญครับ นะฮะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ นะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
นะฮะ ผ่านมาสองปีแล้ว
สองปีแล้วค่ะ
ตอนนี้ทานโทษนะฮะ อาการเป็นยังไงบ้างครับ ยังเจ็บตามเนื้อตัวอะไรยังไงอีกไหมครับ
อ๋อค่ะอาการก็ส่วนมากก็จะหายหมดแล้วก็เหลือตึงๆบ้างตรงแผลตึงรั้งอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม
ก็จะส่วนใหญ่จะหาย
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
ต้องทายาทุกวัน
ต้องทายาค่ะทาเพื่อจะเอ่อรักษาแผลเป็นนะคะ
ทานโทษนะพี่เอี้ยงครับ คือตอนนี้คือที่เราเห็นเนี่ยคือเราเห็นที่ชัดๆนะคุณผู้ชมครับ ก็คือตรงใบหน้า
ใบหน้าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงแขนเนี่ยผมเห็นอยู่นิดหน่อย
ค่ะ แขน
นะฮะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือคือทั้งตัวเลยใช่ไหมครับ
คือทั้งตัวตั้งแต่เอ่อตั้งแต่เอวไปถึงขาถึงใบหน้าแล้วก็ขาซ้ายบ้าง
เป็นแผลเป็นหมดเลย อืม
อืมค่ะ
โอเค
นี่คืออาการล่าสุดของครูเอี้ยงนะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังต้องรักษาตัวอยู่
ครับ
ค่ะรักษาต่อเนื่อง
ในส่วนของสามีล่ะคะคนที่ทำให้เราต้องเป็นแบบนี้ตอนนี้เขาได้รับโทษหรือเปล่าคะ
ค่ะเขาก็ได้รับโทษค่ะจำคุก ยี่สิบห้า ปีค่ะตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว
อืม
สองปีสี่เดือนเศษแล้วค่ะ
ค่ะก็ยังคงอยู่ในคุกนะคะ
ค่ะ
ในข้อหาอะไรคะตอนนั้นคุณ
อืม
อ่าก็คือพยายามฆ่าแล้วก็กระทำความรุนแรงในครอบครัวค่ะ
ตำรวจ
ส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะพี่เอี้ยง
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นครูเอี้ยงเนี่ยเขาจะเป็นคนขี้หึงหวงอะค่ะแล้วก็เอ่อเขาเป็นคนที่โมโหร้ายอะค่ะ
มีเหตุการณ์ไหนที่คุณพ่อเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงแบบเนี้ย
ก็ตอนทะเลาะกับแม่ ก็ตบตีแม่
ตบตีแม่ด้วย
ครับ
เราได้เข้าไปห้ามไหมคะ
ก็เข้าไปห้ามครับ
แล้วสำเร็จไหมหรือว่าโดนลูกหลง
อืม
ก็ สำเร็จไม่ก็ไม่สำเร็จมากครับ
อืมเราบอกคุณพ่อยังไงคะ
บอกว่าอย่าทำแม่ครับ
ฟังไหม
ก็ไม่ฟังครับ เพราะเขาเมาอะไรอย่างงี้
อ๋อคุณพ่อคุณพ่อดื่มเหล้าด้วย
อืมเมาด้วย
ครับ
อืม
ค่ะเขาจะดื่มเหล้าด้วยค่ะ
อ๋อน้องพีมฮะเห็นเห็นภาพเหตุการณ์อย่างนี้นะ เห็นมากี่ปีแล้วเห็นมาตั้งแต่เราอยู่กี่ขวบอะ
ประมาณเจ็ดขวบครับ
อืม
เจ็ดขวบก็เห็นเลย
ครับ
ปัจจุบันนี้กี่ขวบครับท่านโทษ
สิบแปดครับ
สิบแปด ก็เก้าปีเต็มที่เห็นเหตุการณ์นี้มาตลอดนะ
ครับ
แล้วไอ้เหตุการณ์ที่มันรุนแรงมากๆถึงขั้นต้องจุดไฟเผาครูเอี้ยงนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ก็เป็นวันนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ว่าครูเอี้ยงจะต้องไปอบรมทุกวันเสาร์ค่ะเป็นเวลาหนึ่งร้อยชั่วโมงซึ่งมันก็ใช้เวลาหลายหลายเสาร์มากก็คือก็จะให้รถของทางโรงเรียนนะคะไปรับที่บิ๊กซี ซึ่งก็เขาก็ขับรถไปเรื่อยๆซึ่งเขาก็โทรถามว่าตอนนี้ถึงไหนซึ่งมันเป็นเวลาเร็วมากเขา ครูเอี้ยงก็บอกใกล้ถึงแล้วแหละเขาบอกอะไรเป็นไปได้ยังไงเพิ่งเมื่อกี้เพิ่งจะรอรถอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าคือรถมันไม่ติดอะค่ะมันก็จะไปได้เร็วเขาก็ไม่เชื่อ มาคุยกันให้รู้เรื่องหน่อยสิเมื่อวานไปไหนมาไปกับใครบอกมาเลยก็คือเราก็บอกว่าเราไปอบรมก็ไม่ได้ไปกับใครไม่เชื่อก็ถามครูที่โรงเรียนดูสิที่ไปด้วยกันเขาก็ไม่ถามเขาก็หาเรื่องเขาก็จะกินข้าวเหล้าตั้งแต่เช้าพอครูเอี้ยงซักเสื้อผ้าเสร็จอะไรเสร็จช่วงบ่ายก็เขาก็จะเริ่มมีอารมณ์รุนแรงขึ้นก็คือมาคุยกันให้รู้เรื่องมาใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครูเอี้ยง
ค่ะ
อืม
ก็เห็นสภาพสถานการณ์ไม่ดีแล้วก็จะ ก็จะถอยห่างออกไปตอนแรกครูเอี้ยงจะอยู่หน้าบ้านใต้ต้นไม้แล้วก็เริ่มถอยก็เขาเขาดังขึ้นครูเอี้ยงก็เริ่มถอยออกไปถอย
ค่ะ
แสดงว่า
ออกไปอะค่ะ
มันเป็นสัญชาตญาณว่าครูเอี้ยงเริ่มรู้แล้วว่าเดี๋ยวจะต้องมีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เราก็ถอยใช่ถอยหนีเอาแต่สุดท้ายก็ยังไม่จบ
ค่ะ ยังไม่จบใช่หลังจากนั้นเขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามออกไปซึ่ง
ยังต่อเนื่องกันมา ครับ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ในตะกร้าหน้ารถก็จะมีขวดน้ำมันแล้วก็มีดมีด บางตอเก่าๆที่ที่เขาใช้ตรงนั้นนะคะจากนั้นเขาก็
ฮะ
เข้ามาโอบกอด ไหล่ครูเอี้ยงค่ะแล้วเขาก็ให้คนอื่นอ่ะถอยออกไปห่างๆซึ่งเขาก็กลัวลูกชายน้องพีมอ่ะจะทำร้ายเขาให้ถอยให้ห่างให้มากที่สุดอะค่ะ
อืม
อ๋อน้องพรีมนี่คือจะเข้าไปช่วยชาร์จใช่ไหมจะไปช่วยคุณแม่ถูกไหม
ครับ
อ่าเขาก็อยู่
อืม
อืมตอนนั้นไว้ใจคุณพ่อไหมน้องพรีม
ใกล้ๆ
ก็ไม่ไหวเท่าไรครับ เพราะว่า ถ้าเขาไม่ทำจริงเขาจะเอามีดมาทำไม อย่างเงี้ย
อืมอยู่ๆจะมากอดมาคืนดี
ก็เลยแบบ อืมจะมา
เออ
มันมัน
มันก็
มันดูจะเร็วไป
เราเราก็ระแวงระแวงอยู่นะ
ครับ
เออแต่ทำอะไรไม่ได้ตอนนั้นใช่ไหมคะมันคงจะเร็วมากแล้วไงคะเขามากอด
ครับ
อ่าเขาก็เขาโอบไหล่อย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าอ่าเรามาคืนดีกันดีกว่านะตกลงเราเราจะอยู่ด้วยกันได้ไหมสี่คนพ่อแม่ลูกก็บอกว่าครูเอี้ยงก็บอกเหมือนเดิมว่าต่างคนต่างอยู่ดีแล้ว
แล้วยังไง อ๋อ อืม
เขาก็บอกว่าอ่าถ้าไม่ดีกันเนี่ยเขาก็ไม่อยู่ที่นี่แล้วเหมือนกันขอสตังค์หน่อยเขาก็จะไปอยู่ที่อื่นประมาณนั้นนะคะ
อืม
ครูเอี้ยงก็อ่าได้เดี๋ยวก็หยิบสตังค์ให้ครูเอี้ยงก็เลยเปิดกระเป๋าแล้วก็ก้มหยิบสตังค์พอพอนับตังค์สตังค์เสร็จเนี่ยครูเอี้ยงเงยมาแล้วก็ส่งจะอ่ะก็คือเขาอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็สาดน้ำมันเข้าด้านหน้าครูเอี้ยงเลยค่ะ
ฮะ
อ
คือคือจังหืวะที่ครูเอี้ยงกำลังหยิบก้มอยู่
ม
ใช่ค่ะ
คือไม่ได้ระวังตัวถูกไหม
ค่ะ
เขาใช้จังหวะนี้ใช้น้ำมันราดตัวเลยเหรอ
ค่ะ
น้องพิมเห็นไหมช่วงนั้นน่ะ
เห็นครับ แต่อยู่ไกลครับอยู่เร็วมันเร็วมาก
แต่มันมันเร็วมากใช่ไหม คือจะตะโกนบอกคุณแม่ระวังตัวอะไรก็ไม่ทันหมดเลย
อืม
ไม่ทันแล้วครับ
อืมค่ะก็
ทั้งสาดน้ำมันทั้งจุดไฟทุกอย่างเร็วมาก
ค่ะ ใช่พอคือเขาสาดปุ๊บกลิ่นน้ำมันมันก็โชยเราก็รู้ว่ามันเป็นน้ำมันแล้วก็ครูเอี้ยงบอกว่าอะไรเนี่ยพอพูดจบก็คือไฟก็ลุกปุ๊บแล้วกลิ้งไปมาเพื่อที่ให้ต
ให้ดับัไฟ
วเองเนี่ยไฟมันดับจากตัวเราแต่กลิ้งเท่าไหร่ก็
มันก็ไม่ดับ
ไม่ดับสักทีค่ะ
โอ้
โอ้โฮ แล้วชาวบ้านตรงนั้นล่ะคะ
ซึ่ง
หรือว่าน้องพรีมได้พยายามช่วยคุณแม่ไหมอะตอนนั้น
ก็พยายามครับใช้มือไปปัดแต่มันก็ไม่ดับ
ไม่ดับ
ค่ะไฟมันจะลุกแบบ ร้อนมากเร็วมากอะค่ะ
อืม ตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้างคะครูเอี้ยง
ก็จะรู้สึกตอนนั้นยังไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่แต่รู้สึกว่ามันร้อนแต่ยังไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดได้ยินเสียงลูกสองคนแม่อย่าตายนะวิ่งตรงนู้นตรงนี้ซึ่งเขาก็ตกใจอะค่ะ
อืม
ฮะ
เขาก็วิ่งไปตรงนู้นตรงนี้ก็ก็คือเราก็ตายไม่ได้หรอกก็คือลูกเราเลยเรายังมีลูกอยู่เราต้อง
อืม
ครับ
ค่ะ
ต้องอยู่เป็นที่พึ่งของลูกให้ได้
บอกกับตัวเองว่าตายไม่ได้
ใช่ค่ะก็คือมีสติตลอดเวลา
น้องพรีมจำได้ไหมคะว่าสภาพคุณแม่ตอนนั้นเป็นยังไงตอนที่โดนไฟเผา
ก็ไฟท่วมท่วมทั้งตัวเลยครับแบบมองไม่เห็นตัวแม่เลย
อืมดำไปหมดอย่างนี้ได้เปล่าคะ
อืม
หรือว่ายังไงคะ เป็นเลือดหรือยังไงคะ
เป็น
อ๋อตอนนั้นก็แบบเป็นเหมือนปกติครับแต่ว่ามันแค่แบบเหมือนหนังมัน
อืม
ผุพองใช่
ขาวๆอ่ะพุพองครับ
อ๋อมันถูกไหม้ออกไปหมดนะ
ไหมฮะ อืม
ในบ้านก็จะมีพวกครูวันคุณนกแก้วเขาจะเห็นเหตุการณ์แล้วเขาก็ตอนแรกอะก็เขาจะโทรบอกครูเอี้ยงเห็นว่าเหตุการณ์ไม่ดีแล้วก็เขาก็บอกบอกว่าพี่เอี้ยงเดี๋ยวพี่เอี้ยงเดินออกไปหน้าประตู ทางเข้านะเดี๋ยววันเนี่ยจะ ขับรถไปรับไปส่งพี่เอี้ยงเองรถก็ทิ้งไว้นั่นแหละ ซึ่งพอพอช่วงนั้นก็ เขาก็เตรียมตัวจะออกมาส่งเขาก็เลย เห็นเหตุการณ์เขาก็เลยขับรถออกมาเลยค่ะแล้วก็
อืม
อืม
รับตัวครูเอี้ยงส่งโรงพยาบาลได้ทันท่วงทีซึ่ง ซึ่งก็ก็จะมีพี่สะใภ้ค่อยประคองระหว่างที่นั่งรถไปเนี่ยก็คือตัวเอี้ยงครูเอี้ยงก็จะ เอ่อน่าจะเจ็บปวดก็คือสั่นไปทั้งตัวค่ะแต่ก็บอกลูกว่า
อืม
ไม่เป็นไรนะแม่แม่ทนไหวทนได้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งพี่พี่สาวที่เขาประคองอยู่พี่พี่สะใภ้ก็เขาก็บอกว่าจับตัวครูเอี้ยงไปเนี่ยหนังก็จะหลุดจับตรงไหนก็หลุดตรงนั้นซึ่งเขาก็
อืม
ก็กลัวมากอะค่ะแต่ครูเอี้ยงบอกว่าไม่เป็นไร จนไปถึงโรงพยาบาลพยาบาลก็ตัดเสื้อผ้าเปลี่ยนให้อะไรเรียบร้อยหลังจากนั้นครูเอี้ยงก็จะไม่รู้สึกตัวแล้วอะค่ะ
ค่ะ
อืม
รักษาตัวอยู่นานนะคะ
ค่ะนาน
สามเดือนได้ไหมคะ
ก็อยู่ที่นครปฐมประมาณยี่สิบวันแล้วก็อาการไม่ดีก็ส่งต่อศิริราชต่อค่ะก็ประมาณสามเดือนเศษ
อืม อืม
ค่ะ
สามเดือนเศษระหว่างนั้นก็ก็ต้องบอกว่าก็ทนทรมานพอสมควรละนะฮะ
ค่ะ ก็ทนทรมานกับความเจ็บปวดซึ่ง
อืม
พอได้ยินคุณหมอบอกว่าพยาบาลบอกว่าเข้าห้องผ่าตัดนะล้างแผลนะเราก็จะเหมือนแบบเราก็หวั่นแล้วไงถอดใจยังไม่อยากแต่เราก็ต้องสู้ต่อไปเราเรา
ถอดใจเลยล่ะนะ เพื่อลูกนะครับ
ค่ะเรายังมีลูกอยู่
คุณผู้ชมครับระหว่างที่เราสนทนากันวันนี้นะฮะคุณผู้ชมเองอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนเสียงทางบ้านเนี่ยมีปัญหานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าแขกรับเชิญของเรานะฮะต้องเจาะกล่องเสียงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างที่พูดไปเนี่ยก็อาจจะต้องมีเสียงคลืดคลาดคลืดคลาดบ้างนะครับนะครับใช่ไหมครับคุณครูครับ
ค่ะคือเจาะหลอดลมอะค่ะช่วยหายใจค่ะ
ปัจจุบันนี้ผู้ที่กระทำความผิดนะครับเอ่อ เรียบร้อยแล้วตัดสินเรียบร้อยแล้ว
ค่ะก็ตัดสินเรียบร้อยแล้วค่ะก็เขาก็จะจำคุกยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปี
ค่ะข้อหากระทำความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็พยายามฆ่าค่ะ
ค่ะ
ยังได้ไปเยี่ยมกันอยู่ไหมฮะ
อ๋อครูเอี้ยงไม่ได้ไปลูกก็ไม่ได้ไปเพราะว่าไม่มีใครพาไปค่ะ
อืม
แต่จริงๆแล้วคือถ้ามีโอกาสก็จะไปเหรอ
ค่ะถ้ามีโอกาสก็
อโหสิแล้วใช่ไหม
แต่ก็ไม่อยากไปแต่ก็อโหสิด้วยใจค่ะ
ค่ะต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
อืมอ่ะเดี๋ยววันนี้ต้องคุยเปิดกรรมกับคุณเจนะฮะอยากจะ
ค่ะ อยากจะถามอะไรคะ
ถามเรื่องอะไรครับอยากจะคุยเรื่องอะไร
ก็อยากจะถามว่าเออเรามีเวรอะไรกรรมต่อกันหรือเปล่าเราถึงว่าได้โดนเป็นในลักษณะนี้ที่โดนโดนโดนเขาเผาไฟอะค่ะเอาไฟเอาไฟจุดเผาอะค่ะ
คุณผู้ชมคงอยากรู้เหมือนกับลิซ่านะคะว่าครูเอี้ยงและสามีจะหมดเวรหมดกรรมกันหรือยังในชาตินี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อกับคุณเจน ญาณทิพย์ค่ะ
คุยเปิดกรรมวันนี้นะครับเราอยู่กับคุณครูเอี้ยงดวงจิตนะฮะซึ่งเธอนะครับได้ถูกอดีตสามีเนี่ยนะฮะก่อคดีสะเทือนขวัญด้วยการราดน้ำมันบนตัวเธอแล้วก็เผาทั้งเป็นนะครับช่วงที่แล้วเนี่ยเราได้พูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าเกิดเรื่องราวอะไรยังไงบ้างนะครับช่วงนี้ฮะเราจะให้ครูเอี้ยงนะฮะได้พูดคุยกับคุณเจน ญาณทิพย์กันครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นเป็นกรรมที่เกิดขึ้นจากอดีตหรือว่าปัจจุบันเชิญพบกับคุณเจน ญาณทิพย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณเจน
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อ่าสิ่งที่จะพูดในวันนี้นะคะ คือวันนี้อยากให้ดิฉันช่วยอะไรคะ
ค่ะก็คืออยากจะให้ช่วยว่าก็คือเรามีแต่อดีตสามีเนี่ยก็คือเคยทำเวรกรรมอะไรร่วมกันมาก่อน ชาตินี้เขาจึงมาทำกับเราแบบนี้ค่ะ
คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ เจ้ากรรมนายเวรที่เกิดมามีตัวตน
ค่ะเคยได้ยินค่ะ
คือที่พูดคำนี้ค่ะ
ฮะ
หมายถึงว่า เขามีเจ้ากรรมนายเวรที่มีตัวตนที่เกิดมาเป็นคนในครอบครัว และสิ่งหนึ่งที่ดิฉันสัมผัสได้ เคยคุณเคยพูดคำนี้ไหมคะ ทนไม่ไหวแล้ว
เคยค่ะ
ไม่อยากทนอีกแล้ว ไม่อยากเจอคนแบบนี้อีกแล้วในชาตินี้
ค่ะเคยค่ะ
เคยพูดคำนี้กี่ครั้งคะ
ก็รู้สึกจะหลายครั้งนะคะ
เจนกำลังหมายความว่าเจ้ากรรมนายเวรที่เราได้ยินกันอยู่ตลอดเวลานะครับคุณผู้ชมคือบางครั้งเนี่ยก็จะเป็นเหล่าสัมภเวสีที่ล่องลอยอยู่ที่ตามเราเจอบ้างไม่เจอบ้างถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าพอดีว่าเจ้ากรรมนายเวรของครูเอี้ยงเนี่ยคือเขาเกิดมาในชาตินี้ด้วย
ถูกต้องค่ะ
แล้วตามมาเจอกันด้วย
ก็หมายถึงว่าเกิดมาเป็นสามีของคุณ และเขาก็อารมณ์ร้อนมาก
ใช่ค่ะ
พูดง่ายๆนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
ใช่เลยค่ะ
คือเหมือนไม่ใช่คน ทุกครั้งที่เขาว่าคุณ คุณไม่ได้ถูกทำร้ายเพียงครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
และอีกสัมผัสได้อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็ต้องย้อนไปในวัยเด็ก ชีวิตของคุณนะคะ
ค่ะ
คือสัมผัสได้ว่าชีวิตวัยเด็กเนี่ยค่อนข้างลำบาก
ใช่ค่ะ
มากพอสมควร แล้วก็ครอบครัวของคุณเองนะคะที่ไม่เกี่ยวกับสามีนะ
ค่ะ
หมายถึงว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ย ครอบครัวนี้ชอบประกอบอาหาร โดยการเข่นฆ่าสัตว์ โดยเฉพาะสัตว์นะคะพวกปลา กุ้งหอยปูปลาเนี่ย มาทำอาหาร เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ค่ะจริงค่ะเพราะว่าสมัยเด็กๆก็คือแม่เขาจะชอบไปหาปลาจับปูมาอะไรพวกเนี้ยค่ะมาทำให้ลูกๆกินแล้วก็มีพวกปลาไหลเต่าอะไรพวกนี้เห็นที่เคยเห็นแม่ทำนะคะ
และตัวเราเองก็ต้องมากินอาหารที่ประกอบด้วยกุ้งหอยปูปลาค่ะและที่เราต้องมาเป็นอย่างนี้เพราะสาเหตุหนึ่งคือเราไปช่วยเขาทำคุณจำได้ใช่ไหม
ใช่ <laughs> มีครั้งหนึ่งที่ว่าแม่เขาเอาตัวอะไรนะตัวตุ่นแล้วแต่แม่เขาก็ให้เราฆ่าเราก็ไม่อยากฆ่าซึ่งซึ่ง
รู้จักตัวตุ่นไหมคะ
ฮะ
ใช่ค่ะตัวเล็ก
ที่มันอยู่ในรู
ประมาณนั้นนะคะ
มันตัวดำๆอะค่ะ
อืมเขาก็ให้ให้ให้ครูเอี้ยงฆ่าซึ่งครูเอี้ยงก็ฆ่ากว่าจะตายก็
วิธีการฆ่าของคุณมันค่อนข้างโหดเหี้ยมเหลือเกินคุณขอให้คุณเนี่ยเล่าเป็นวิทยาทานให้ฟังหน่อยเพราะภาพที่เห็นเนี่ยมันชัดเจนมากคุณฆ่าเขาแบบตายทั้งเป็นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อืมค่ะเพราะว่าตอนนั้นที่ครูเอี้ยงจำได้ก็คือประมาณสักประมาณสิบขวบได้ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะคุณฆ่าเขาด้วยวิธียังไง
ใช่ครูเอี้ยงก็จะเอา ไม่แน่ใจว่าเอาไม้ตีหรือเอามีดมีดตีกว่ามันจะตายมันก็ทรมานนะคะ
รู้ไหมว่าก่อนตายเนี่ยเขากระอักเลือด มันแบบเหมือนชักอะค่ะก่อนที่จะเสียชีวิตเขาก็รักชีวิตของเขามันเกิดทำให้จิตเนี่ยผูกพัน
อืม อืม
พอผูกพันเนี่ยกรรมของคุณเนี่ยมีกับสามีอยู่แล้วในอดีตที่ผูกกันมาเป็นภพชาติและคุณก็มาสร้างกรรมใหม่เพิ่มในการเบียดเบียนสัตว์กรรมนั้นก็เลยส่งผลให้ คุณต้องมาเป็นอย่างนี้ เร็วขึ้น
แล้วทำไมถึงขั้นรุนแรงถึงขั้นต้องโดนเผาอย่างนี้ล่ะคะคุณเจนคะ
ที่จะต้องโดนเผาเนี่ยเพราะว่าครูเอี้ยงเนี่ยชาตินี้ได้เบียดเบียนสัตว์ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องไปไปทำอาหารตัวเนี้ยก็คือคุณก็ต้องเผาเหมือนกัน
ค่ะ
เผาไฟเขา
เพราะมันจะมีขนอะไรพวกเนี้ย
มันมีขน
แต่เรื่องไม่แน่ใจว่าก็คือก็ช่วยแม่เขาทำอะค่ะ
ค่ะเพราะบางคนเนี่ยไม่รู้จักว่าตัวตุ่นเนี่ยเป็นรูปร่างหน้าตายังไงมันอยู่ในรูแต่ก่อนที่จะกินมันเนี่ยคุณจะต้องเผาเพื่อให้ขนมันร่วงทั้งตัว นี่คือกรรม
อืม
ที่ส่งผลในชาตินี้ ส่งผลให้คุณเนี่ยจะต้องมาพบเจอเจ้ากรรมนายเวรที่มีตัวตนที่เกิดมาเป็นในคนในครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ส่วน ขอถามไปที่อันนี้ลูก
น้องฟิล์มครับ
ค่ะลูกชายค่ะ
ลูกชาย รู้สึกโกรธ คุณพ่อมากไหมคะ
ก็โกรธไม่มากครับ
อืม คือ น้องคนนี้นะคะคือเป็นลูกของคุณครูเนี่ย ถ้าหากไม่มีสายเลือดตรงนี้ คิดสั้นไปนานแล้ว ถูกไหม
ค่ะ
คือน้องเป็น เป็น เป็นแก้วตาดวงใจ เป็นที่ยึดเหนี่ยว ทำให้เราเนี่ยอยู่มาได้ อยู่ทุกวันนี้ เพราะว่าชีวิตครอบครัวของคุณน่ะนะคะ เหมือนคนตายทั้งเป็นนะ พูดตรงๆ
ครับ
คุณจะรู้ดีว่าตายทั้งเป็นมันคือยังไง
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าคือเวลาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยก็เหมือนมีไฟอยู่ในบ้านก็เหมือนเราตกนรกทั้งเป็นนะคะก็เลยเคยเคยพูดกับเขาว่า ครูเอี้ยงเนี่ยตกนรกทั้งเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครูยังเคยเคยคิดที่จะฆ่าตัวตายเหรอคะ
แต่ก็คือ ช่วงช่วงต้นๆก็อาจจะแบบเออเราอาจจะฆ่าตัวตายหรือเปล่าแต่ก็คือเรามีลูกมีอะไรพวกนี้ค่ะแต่เราก็ไม่ฆ่าเพราะพอเราได้ศึกษาธรรมะได้ฟังธรรมะเนี่ยเขาบอกว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นบาปมหันต์เราก็เลย
อืม นึกถึงลูก เลยไม่ทำ
ไม่คิดฆ่าตัวตายค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าคนที่ชมทางบ้านอยู่ที่เคย ทำร้ายชีวิตสัตว์เบียดเบียนสัตว์เหมือนที่คุณได้เคยเผาสัตว์ก็คือตัวตุ่นถูกไหมคะ
ค่ะ
สัตว์ตัวนี้เขาก็รักชีวิตเขา เขาก็มีจิตใจเหมือนมนุษย์เหมือนกันแต่เขาเกิดมาเป็น เขามีกรรมอะค่ะต้องเกิดมาชดใช้กรรมตามตามวัฏจักรก็คือการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลกดังนั้นเมื่อกระทำกรรมและผลคือต้องได้รับแต่สิ่งหนึ่งที่จะสามารถที่จะดับทุกข์ได้คือการที่เราจะต้องสำนึกค่ะว่าเราจะไม่ทำอย่างนี้กับใครอีกแล้วก็หมั่นที่จะสร้างบุญสร้างกุศลในการสวดมนต์นั่งสมาธิแต่สัมผัสได้อย่างหนึ่งนะว่า
ครับ
คุณชอบทำบุญมาก
ใช่ค่ะครูเอี้ยงจะชอบทำบุญแล้วก็เอ่อ มีชอบช่วยเหลือคนชอบทำบุญเห็นพระอะไรเราก็จะทำบุญ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าสัมผัสได้ว่าชอบทำบุญด้วยอานิสงส์การทำบุญเนี้ยเมื่อคุณเป็นอย่างนี้เนี่ยแต่ก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือจุนเจือแล้วก็เห็นใจอยู่ตลอดนะคะแต่บุญก็ส่วนบุญกรรมก็ส่วนกรรมนี่มันก็แยก
ค่ะ
ค่ะ
กันนะ
ค่ะ
อืม หลักๆเลยที่มีการจองเวรอาฆาตเนี่ย มาจากตัวตุ่นเป็นหลักหรือเปล่าฮะ
ค่ะก็คือสัตว์ตัวนี้มันจองเวรพอจองเวรเสร็จแล้วเนี่ย ด้วยบุพกรรมที่เราเบียดเบียนสัตว์เพราะว่าครูเอี้ยงเนี่ยชอบทำบุญมากพอทำบุญมากผลกรรมก็จะได้รับเร็วก็เลยส่งผลให้เราต้องเจอเนื้อคู่หรือคู่ครองที่ไม่ดีที่เป็นมีกรรมอะค่ะมีกรรมกันมาคือเป็นคู่ที่ไม่ดีเขาเรียกคู่เวรคู่กรรมนั่นแหละค่ะที่เขาเรียกกัน
ค่ะอืม
อืม
มาเกิดในครอบครัวนี้
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ผลกรรมมันมาในชาตินี้แล้วแล้วก็โดนเหตุการณ์แบบนี้นี่ถือว่าหมดเวรหมดกรรมหรือยังคะกับสามีคนนี้
ค่ะ บอกตรงๆนะคะว่า ยังไม่หมด เพราะทุกวันนี้แม้เขากฎแห่งกรรมเนี่ยหรือกฎหมายก็จัดการไป
ค่ะ
แต่คุณก็กลัวอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าวันใดเขากลับมา กลัวไหมคะถามจริงๆ
ก็ ลึกๆก็กลัวเหมือนกันแต่ก็คือเราก็คิดว่าคือปัจจุบันเนี่ยเราอยู่กับปัจจุบันก็คือปัจจุบันยังไม่มีอะไรเดี๋ยวอนาคตเนี่ยถ้าเขาออกมาก็คืออีกเรื่องนึง
อืม ค่ะ ค่ะ เพื่อจะทำให้เหตุการณ์ในอนาคตที่ยังไม่ถึงนะคะไม่เกิดขึ้น สิ่งสำคัญนะคะคุณเองจะต้องหมั่นที่จะแผ่เมตตาเหมือนที่คุณเคยทำบ่อยๆค่ะ
ค่ะ
และก็อภัยทานให้เขาไปและอีกสิ่งสำคัญหนึ่งก็คือสัตว์ที่คุณฆ่าตัวนั้นนะคะ
อืม
คุณจะต้องระลึกถึงกรรมนี้และสำนึกแล้วก็แผ่เมตตาให้ไม่นั้นก็จะเป็นกรรมอย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้นนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อืม มีอะไรถามเพิ่มเติมไหมครับน้องพรีมีไหม
ไม่มีครับ
เมื่อกี้ที่พูดถึงลูกนะคะสิ่งหนึ่งน้องคนนี้เนี่ย
ครับ
ก็ยังอย่างน้อยเนี่ยก็ยังมีจิตใจที่เข้าใจ นะเข้าใจครอบครัวคืออยากจะให้คือเรียกว่า รักคุณแม่ให้มากเพราะว่าชีวิตของคุณแม่เนี่ยลำบากจริงๆกว่าจะเลี้ยงเราให้เติบใหญ่ เพราะว่าการที่เรากตัญญูต่อพระอรหันต์เราก็จะเจริญก้าวหน้า และก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะว่า ถ้าเราคิดจะ มีความรักกันนะคะก็คือง่ายๆว่าสิ่งสำคัญถ้าตัวเราเนี่ยปฏิบัติดีมีศีลธรรมแล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์เบียดเบียนชีวิตใครเนี่ยเราก็จะเจอเนื้อคู่ที่ดี นะคะ ค่ะ
อืมเอาละอ่ะผมขอสรุปตรงนี้นิดเดียวเองนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะอย่างนี้เราไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตัวไหนก็ได้สิเพราะเท่าที่ฟังมามีแค่ตุ่นเองนี่ที่มาตามอาฆาตจริงก็คือเราไม่รู้หรอกใช่ไหมคุณเจนตัวไหนเขาจะมาอาฆาตเราอ่ะทางที่ดีคืออย่าไปฆ่าชีวิตใครเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็หมั่นทำบุญด้วย
ดีที่สุดเลย
ใช่ค่ะการเบียดเบียนชีวิตสัตว์หรือเบียดเบียนชีวิตคนเนี่ยเราไม่เราไม่รู้หรอกว่าผลกรรมนั้นจะมาเมื่อไหร่
ใช่
ครับ
เราเข้าใจว่ามาในชาติหน้าแต่หารู้ไหมว่า กรรมมันติดจรวด นะคะผลก็คือได้รับในชาตินี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้ครูเอี้ยงก็หลุดพ้นจากบ่วงกรรม เร็ววันแล้วกันนะครับแล้วก็ทำบุญเนาะแผ่
ค่ะ
ค่ะ
เมตตา
ค่ะเป็น
ขอให้อาการ
แล้วก็จะทำ
กำลังใจให้นะคะ
ดีขึ้น แล้วก็กลับไปสอนหนังสือเด็กๆได้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่
ค่ะ
Jen Yantip ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ ในช่วงคุยเปิดกรรมกับคุณ Jen Yantip ได้เป็นประจำทุกวันอังคารค่ะ ส่วนวันนี้พักสักครู่ก่อนนะคะ ช่วงหน้ายังมีอะไรที่น่าสนใจให้ติดตามกันใน Weeknight Show ค่ะ